มีคนมาถามนะคะว่าถ้าเป็นคนที่ไม่มีอารมณ์ทางเพศต้องปรับพลังอะไรในร่างกายอะค่ะก็คือในปัจจุบันนี้ค่ะผู้หญิงไม่มีอารมณ์ทางเพศนะคะจะมากกว่าผู้ชายมันจะมีความรู้สึกคือเฉยชากับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะไม่มีแบบไม่มีอารมณ์แล้วก็ไม่มีความตื่นเต้นไม่มีความสนใจถ้าตามหลักแพทย์แผนจีนนะคะส่วนมากเกิดมาจากอวัยวะของสี่อวัยวะนี้นะคะก็คือใจม้ามตับไตนะคะโดยเฉพาะพลังไตพลังไตไม่พอแล้วก็เลือดไหลเวียนมาไม่พออย่างเช่นตับกับหัวใจอะค่ะเลือดไหลเวียนไม่พอมันก็เลยทำให้เราเอ่อเห็นอะไรก็เฉยชาไปหมดเนาะไม่มีความตื่นเต้นไม่ไม่มีความรู้สึกแบบสนุกสนานแบบนี้ค่ะทีเนี้ยเวลาถ้าการรักษานะคะคือเราต้องไปหาแพทย์แผนจีนแล้วโดยเฉพาะถ้าใช้ยาจีนนะคะมารักษามันจะดีมากมันก็จะมีสี่ประเภทก็คืออย่างเช่นบางคนก็คือข้อมูลหงิดแล้วก็จะไม่พอใจเรื่องสิ่งในชีวิตประจำวันนี่ก็คือเกี่ยวกับอวัยวะของใจทำงานไม่ค่อยดีอะค่ะหรือไม่ก็ตับในเลือดมันไม่พอเนาะทำให้เราเหมือนแบบเพลียด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบไม่มีความตื่นเต้นไม่มีความรู้สึกหรือไม่ก็ม้ามนะคะเพราะม้ามเวลาม้ามพร่องเนี่ยมันจะทำให้แบบสร้างเลือดสร้างพลังชีพมันไม่ค่อยดีก็เลยจะทำให้พลังชีพหรือไม่ก็เลือดอะค่ะไหลเวียนไม่พอเนาะก็เลยทำให้เราแบบเพลียๆเหนื่อยๆตลอดเวลาส่วนพลังไตอะค่ะซึ่งเป็นอวัยวะที่เกี่ยวกับเรื่องทางเพศอยู่แล้วเนาะเวลาเราอยากมีลูกหรือไม่ก็ความแข็งแรงของสเปิร์มของผู้ชายเนี่ยมันก็จะมาจากพลังไตคือถ้าพลังไตของเรามันไม่พอปุ๊บมันจะก็มีผลกระทบกระเทือนทำให้เราเฉยชาไม่มีอารมณ์คือหมอให้แนะนำไปหาแพทย์แผนจีนแล้วก็ปรับสมดุลค่อยๆปรับไปสักประมาณอย่างน้อยสามเดือนนะคะแล้วเราก็จะเห็นความแตกต่างมากขึ้นค่ะ